สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น2สี แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ จะใช้2สีสลับกันนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบไหนก็สวยงามน่ารักนะคะ แล้วแต่ชอบนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 จะใช้อยู่ที่2สี เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 73 cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่8เส้นที่ความยาว 20 cm ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ สวมด้วยเส้นที่2 เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3 เส้นที่4กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3 เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ อย่างนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะ1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงค่ะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ในแบบนี้นะคะเราจะจับกลีบให้มีช่องแบบนี้นะนะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ8เส้นนี้นะมาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะ1 2 3แบบนี้แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงขึ้นไปด้านบนเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ หลังเส้นถัดมานี่นะคะกลีบถัดมาฝั่งด้านขวามือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะกลีบตัวนี้นะคะจะสวมเอาตัวกลีบที่อยู่ด้านในนี่นะ แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกมงกุฎสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ